หอมมัดละเท่าไหร่
บอกกูนอนใต้แบบ
เอาอีกแล้ว
จับกูตาย
เขตไหนอ่ะ ไปแฟดบุกหรือเปล่า
แฟดต้น ต้น
ฮะ
แฟดต้น
เขตไหน
ต้น
ตายแล้วชี้ไปทำ
เซเว่นฝั่งโน้น
โอ้เป็นตีนเป็นมือปอกก้ากะ
โอ้ย
มาแล้วครับตาอ้วนผักสด
ทับหัวพ่อค้าตาย
ต้นหอมมัดตะไดป่ะน่ะปถามมันน่ะ
ได้ไหมอ่ะกระท้อนอ่ะ
5 บาท
ฮะ
กระท้อนได้ไหม
มัดตะไดต้นหอม
35
กระท้อนได้หรือเปล่า
มาแล้วครับตาอ้วนผักสด
ขายแม่งไม่สวย
ไม่เอา
ผักถูกผักสดผักใหม่ วันนี้มีหน่อไม้ กะหล่ำปีถั่วฝักยาว ฟักแฟงมะละกอ มะเขือเทศต้นหอม
พ่อค้าด้วย
นี่ถั่วถุงละ 20 20กะหล่ำก็20
มาใกล้ๆเนี่ยมาใกล้ๆ
20นี่มะเขือเทศ20
มาใกล้ๆนี่ก่อนดิ
นี่
ตัวลายมือ
มะเขือเทศราชินี
ข่อยมาหาตาอ้วนบ่เจอ
ดูต้นหอมมันนี่ต้นหอม
ไหน
นี่
เขาก็เลยบอกว่า
ต้นหอมวันนี้มัดใหญ่ๆเลย25 บาท
นะ กระป๋องหามากเลยโลกระป๋องไอ้โลละ150เอง
โอ้ยแต่เฮิงแล้วอันนั้น
ไหน
นี่ต้นหอม
มาดิ
มะเขือเทศ ตอนไหนราชินีเนี่ยตอนไหน
3
30 บาทนี่ โลหนึ่ง30 บาท นี่ อันนี้เขา
เวลาส่งมาให้ไม่เอา
จองหมดแล้วนี่ ลูกค้าระยำเอ้ยไม่ใช่ลูกค้าประจำ
บอกให้มาเอาไม่เอา
พรุ่งนี้มาบ่เนี่ย
<laughs>
มาพรุ่งนี้มา
นี่เห็
โอ้ยเอาถุงเดียวหน่อไม้
ดออริจิ
30 บาทหวานเจี๊ยบ
เอาวันนี้30กะ นี่เห็ดหัวบักก็เฮือนี่นะ 30 ออริจิ
สวยนะ ไม่ได้เห็นไม่น้องนะ อาจารย์ อย่าผมตามกูหัวเด็กนะอาจารย์
นี่ เอาไปผัดใส่หมู
ถึงเจ้าบาท
อาจารย์ใจดำ
30วันนี้ เนี่ยผัดใส่หมูสัก3 กิโลแล้วเขี่ยเห็ดทิ้ง
ครับ ครับ พวกที่หมาเลย
นี่เอาแล้วเนี่ย
ขอให้เกษียณแล้วไม่อยู่บ้านเอง
อ้าว เห็ดเยอะ สวยๆเลย นี่ลูกค้าประจำอีกคนหนึ่ง นอเมนูนอวันนี้
กระมังตัวเอง
ก็นี่ไง อาจารย์นี่ไง
พรุ่งนี้มีเปล่าหน่อไม้เนาะ
พวกก็งกขี้เดียวขี้เดียว
ไม่รู้ช่วงนี้เยอะหน่อไม้เยอะ แต่อ้วนเขาไปติดพันแม่ค้าหน่อไม้อยู่มีทุกวันอ่ะ
อ๋อถ้าเอาถุงเดียวถ้ามีทุกวันแล้วอะ
ติดไหมคะ
ติดแม่ค้าหน่อไม้ช่วงเนี้ย
ผมไม่ได้ติดแต่มันติดกู
แม่ค้า
หน้าตาดี
วันนี้อารมณ์เสียแต่เช้าเลยกระลำ
มันเยอะเอาทิ้งไปอันนึงดิ
แม่ค้าหลอกขายกระลำให้
ยากอะไรอ่ะ
เอากระลำเน่าขึ้นรถให้
ซื้อเสร็จแล้วทิ้งถังขยะอันหนึ่ง เอากลับบ้านอันหนึ่ง
มาครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญ
เอาว่าเอานี้ก่อน
ใส่ถุงเองเนี่ย
บักกล้วยเตดงามมานี่บักกล้วยเตดงามนี่
อ้าว
สอง
แม่ค้าแม่งโคตรสวยเลยนะเว้ย
บอกกล้วยเตะตะได 80 ครับวันนี้
กูจะขาย 90 อะ
สวย
เอาไปลองดูก่อน ตาเฉยเขาบอกถ้าตาอ้วนมาให้บอกเขาจะเอามา
เรียนเชิญครับ เรียนเชิญ
โอ้ย ไม่กล้า
มีทุกอย่างยกเว้นเมีย
เว้นเมีย
ตาอ้วนผักสด
เฮ้ย เก็บไว้ด้วยนะ เดี๋ยวไม่มีใช้นะ
<laughs>